بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 18 โดยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผู้แต่งอธิบายมีชื่อว่าเชคซอเลห์ บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ และหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราต้นฉบับที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอม ที่บรรดานักวิชาการนั้น ได้เห็นถึงความสำคัญของตำราเล่มนี้โดยท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีเป็นผู้ที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยการรวบรวมในเรื่องของ หลักการในเรื่องของบทบัญญัติตลอดจนในเรื่องของมารยาทวันนี้ในส่วนของ ตำราเล่มนี้มี บทหนึ่งที่ว่าด้วยในเรื่องของมารยาทโดยนำหลักฐานที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นบรรทัดฐานวันนี้เราเข้าสู่ใน เรื่อง ต่อมานั่นก็คือริฎอลลอฮิฟีริฎอนวาลิดัยน์ เรื่องการพอพระทัยของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการพอใจของพ่อแม่ วันนี้เป็นหะดีษที่ลำดับในลำดับที่ 4 โดยมีการรายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอัมริบนินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ ท่านอับดุลลาห์บินอัมริบินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้อ้างถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่า ริฎอลลอฮิฟีริฎอนวาลิดัยน์ การพอพระทัยของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการพอพระทัยของพ่อแม่ วะซะคิตัลลอฮิฟีซะคิตันวาลิดัยน์ และการกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการกริ้วโกรธของพ่อแม่ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมีซีและอิบนุฮับบานวะวัลฮากิม ได้ตรวจสายรายงานว่าเป็นสายรายงานที่ถูกต้องอยู่ในหนังสือบันทึกของติรมีซี ในรหัสหะดีษ1899และในหนังสืออิบนุฮิบบานรหัสหะดีษ429และในหนังสือท่านฮากิมเล่มที่4หน้าที่151และท่านอัลบานีได้ตรวจสอบหะดีษ มองว่าลำดับของหะดีษนั่นก็คือฮัสซันนั่นเองอยู่ในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าซินซิละตุนอะหะดีษอัศศอฮีฮะห์ อยู่ในเล่มที่2หน้าที่44วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการอธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซาน ท่านได้พูดถึงหะดีษบทนี้ท่านได้อธิบายว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มาเติมเต็มหะดีษก่อนหน้าโดยหะดีษตอนก่อนหน้านั้นเราได้พูดถึงในเรื่องของการอกตัญญูต่อพ่อแม่ ในประการเหล่านี้หรือคุณลักษณะเหล่านี้เป็นคุณลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงห้าม ไม่ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดอกตัญญูต่อพ่อแม่ ส่วนหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มาเติมเต็มในเรื่องของการพอพระทัยของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการพอพระทัยของ บิดามารดา ท่านได้กล่าวว่าอิซาอารัตตะอัยยัรฎัลลอฮุอันกะฟัรฎิวาลิดัยกะ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะให้อัลลอฮ์นั้นพอพระทัยต่อท่าน ท่านจงทำให้พ่อแม่ของท่านนั้นพอพระทัยในตัวของท่านซะก่อน วะอิซาอารัตตะอัยยัสคิตัลลอฮุอะลัยกะ และถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะให้อัลลอฮ์กิ้วโกรธ ตัวของท่าน ท่านจงทำให้พ่อแม่ของท่านนั้นกิ้วโกรธ ด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการได้พูดถึงหะดีษในทำนองเช่นนี้ที่มาจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีกฎเกณฑ์หนึ่งนั่นก็คือเป็นกฎเกณฑ์ที่ว่าลีอันนันยะซามินยินซินอามัน ผลตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำ ใครที่ประพฤติปฏิบัติ ในการกระทำเหล่านี้เขาก็จะได้รับผลตอบแทนที่หะดีษได้ปรากฏเอาไว้ หะดีษเหล่านี้เป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการได้มองว่าใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วเขาก็จะได้รับผลบาปในเรื่องของความชั่วตามที่หะดีษนั้นได้ปรากฏ แต่ในทำนองเดียวกันใครก็ตามที่ประพฤติในเรื่องของความดีเขาก็จะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของความดีตามที่หะดีษนั้นได้ปรากฏ ด้วยเหตุนี้ หะดีษบทนี้ถึงบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงสิทธิของพ่อแม่ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ถึงแม้ว่าพ่อแม่นั้นจะเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาก็ตาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะวัศซัยนันอินซานะบิวาลิดัยฮิ ฮะมะลัตฮุอุมมุฮุวะฮนันอะลาวะฮนินวะฟิศอลุฮูฟีอามัยนอานิชกุรลีวะลิวาลิดัยกะ อิลัยยัลมะซีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งเสียให้มนุษย์นั้น มีความอะไร มีความห่วงแหนต่อบิดามารดาของเขา ในขณะที่ คุณแม่ของเขานั้นได้ตั้งครรภ์ได้อุ้มท้อง ในช่วงระยะเวลาที่ต่างกันในช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอ เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่นั้นมีความอ่อนแอวะฟิซอลูฮูฟีอามัยนและในขณะเดียวกันลูกของนาง ก็หย่านม ในช่วงเวลา2 ปีอานิชกุรลีวะลิวาลิดัยกะ ดังนั้นเจ้าจงขอบคุณต่อข้าและขอบคุณต่อบิดามารดาของท่าน อิลัยยัลมาซีร และการกลับตรงนี้นั่นก็คือเป็นการกลับที่ดียิ่ง ว่าอินจาฮะดากะอะลาอันตุชริกะบีมาลัยซะละกะบิฮิอินฟะลาตุติฮุมา และเมื่อบิดามารดาของเจ้า ได้ขยันขยอได้พยายามให้เจ้านั้นตั้งภาคีต่อพระองค์มาลัยซะละกะบิฮิอินในขณะเดียวกันท่านไม่มีความรู้ในเรื่องเหล่านั้นฟะลาตุติฮุมา ดังนั้นเจ้าอย่าได้ เชื่อฟังหรือตามบิดามารดาของท่าน วะซอฮิบฮุมาฟิดดุนยามะรูฟัน และอัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ให้เรานั้นมีจุดยืนในขณะที่พ่อแม่ของเราฝืนต่อหลักการศาสนาหรือไม่ก็สั่งใช้ในเรื่องที่ผิดต่อหลักการศาสนา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฟะลาตุติฮุมาดังนั้นเจ้าอย่าได้ เชื่อฟัง แก่ คนทั้งสองวะซอฮิบฮุมาและจงอยู่ร่วมกับ พวกเขาทั้งสองในโลกดุนยาด้วยการประพฤติดีอยู่ในซูเราะตุลุกมานองค์การที่14ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ถ้าหากว่าเรามองในเรื่องของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และ องค์การที่อัลลอฮ์ทรงกล่าว พูดถึงในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพ่อแม่ดังนั้น ในอิสลามนั้นควบคุมไปถึงพ่อแม่ ที่ มีศาสนามีพ่อแม่ที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นใช้ชีวิตร่วมกับเขาด้วยกับวิถีทางที่ดีด้วยกับการประพฤติดีต่อบิดามารดา โดยการอะไร โดยการให้ปัจจัยยังชีพโดยการเลี้ยงดูโดยการประพฤติดีแก่พวกเขาทั้งสองวะลากินลายุตีอุฮูฟีมะซียะติลลาห์ในขณะเดียวกัน เขาอย่าได้เชื่อฟังในสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาหรือฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเองดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาฏออะตะลิมัคลูกินฟีมะซียะตินคอลิก หะดีษของท่านนบีได้กล่าวว่าไม่มีการเชื่อฟังใดๆแก่ สิ่งถูกสร้างหนึ่ง ในการที่จะมาฝ่าฝืนต่อผู้สร้างหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอยู่ในหนังสือของท่านเล่มที่4หน้าที่426และ432และท่านอับดุลรอซากได้บันทึกหะดีษบทนี้ในหนังสือของท่าน รหัสหะดีษ20700และท่านอับตบรอนีท่านได้บันทึกในหนังสือของท่านเช่นเดียวกัน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงการเชื่อฟัง จะต้องเป็นไปตามหลักการศาสนาที่หลักการศาสนาอิสลามนั้นได้กำหนดเอาไว้ การเชื่อฟังต่อบิดามารดาถ้าหากว่าไม่ขัดต่อหลักการศาสนาจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบุตรหรือสำหรับลูกๆจะต้องอะไรปฏิบัติตาม ตราบใดที่คำสั่งเหล่านั้นมันไม่ขัดต่อหลักการศาสนาอิสลาม และมีในสำนวนของท่านอาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮูโดยการใช้สำนวนคล้ายๆกันลาฏออะตะฟีมะซียะติน ไม่มีการเชื่อฟังใดๆในสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาอินนามะฏออะตุฟิลมะรูฟ แท้จริงในเรื่องของการเชื่อฟังนั้นจะต้องจำกัดอยู่ในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ขัดต่อหลักการศาสนานั่นเองหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษ4340และบันทึกของอิหม่ามมุสลิม1840ท่าน ซอและห์บินฟาวซานท่านได้กล่าวว่าวะลาอะมะรกะวาลิดุกะบิตัรกิศศอลาฟะลาตุติอฮุ ถ้าหากว่าบิดามารดาหรือคุณพ่อของท่าน สั่งใช้ท่านให้ทิ้งในเรื่องของการละหมาดดังนั้นท่านอย่าได้เชื่อฟัง วะลาอะมะรกะอันตัชรบะอัดดุคอน เอาตัชตะรียะอัดดุคอนฟะลาตุติอฮุหรือไม่ก็บิดามารดาได้สั่งให้ท่านนั้น สูบบุหรี่หรือซื้อบุหรี่ สิ่งเหล่านี้ท่านอย่าได้เชื่อฟัง อย่าได้เชื่อฟังเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาวะไลซะฮาซามินันอุกูกสิ่งเหล่านี้สิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาถ้าหากว่าคุณลูก ไม่ได้เชื่อฟังต่อพ่อแม่ไม่ถือว่าเป็นการอกตัญญูบัลเลาอะตอตะฮูฟินมะซิยะซอรฮาซาฮุวัลอุกูกถ้าหากว่าท่านได้ เชื่อฟังในสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับท่านนั้นอกตัญญูต่อพระเจ้านั่นเองฟะอะลัยกะอันตุตีอะวาลิดัยกะบินมะรูฟยะนีฆอยรุมะซียะ บทสรุปในประเด็นเหล่านี้ท่านเชคได้กล่าวว่าการที่ท่านนั้นจะต้องเชื่ออะไรเชื่อฟังต่อบิดามารดาของท่านในสิ่งที่มันไม่ขัดต่อหลักการศาสนาหมายถึงไม่ขัดต่อหลักคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นเองส่วน ประโยคที่ว่า ริดอลลอฮิฟีริดอนวาลิดัยนวะซะคอตุลลอฮิฟีซะคอตินวาลิดัยน การพอพระทัยของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการพอพระทัยของบิดามารดาและการกิ้วโกรธของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการกิ้วโกรธของบิดามารดา มีหะดีษบทหนึ่งที่พูดถึงชายคนหนึ่ง ได้มาขออนุญาตแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะออกไปสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์ ท่านนบีได้กล่าวว่าอะฮัยยุนวาลิดากะ บิดามารดาของท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหมณตอนนี้ ชายคนนี้กล่าวว่านะอัมยังมีชีวิตอยู่ ฟะฟีฮิมาฟะจาฮิดดังนั้น ท่านจงไปทำความดี จงไปขออนุญาต ต่อบุคคลทั้งสองซะก่อน ฟะจาฮิดเพราะการทำความดีกับ บิดามารดานั้นถือเป็นการอะไรต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีในหนังสือที่พูดถึงในเรื่องของญิฮาด รหัสหะดีษ3004และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ2549หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษที่ท่านนบีนั้น สั่งใช้ให้ชายคนนั้นกลับไปอะไร กลับไปขออนุญาตแก่บิดามารดาของเขาว่าจะอาลาบิรเราะฮูบิฮิมามินันจิฮาด และการที่ชายคนนั้นบอกว่าบิดามารดาของท่าน ยังมีชีวิตอยู่ ก็หมายถึงว่าให้ชายคนนี้เนี่ย ไปอะไรปรนนิบัติ บิดามารดาของเขาเพราะการปรนนิบัติแก่บิดามารดาของเขาถือเป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้บ่งบอกหลายแง่มุม ท่านได้กล่าวว่ายังไงลาบุดดะมินอิสติซานินวาลิดัยนิฟินจิฮาด หนึ่งในเงื่อนไขของการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นั่นก็คือการขออนุญาต จากบิดามารดาซะก่อน กอลูวะฮาซาฟินจิฮาดอัลลซีฮุวะฟัรตุกิฟายะห์บรรดานักวิชาการได้มองว่าการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ โดยกรณีของชายคนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ในภาคบังคับ บางส่วนเท่านั้นหมายถึงฟารดูกิฟายะห์แค่เพียงบางส่วนเท่านั้น บางส่วนเท่านั้นของคนที่ มีคุณสมบัติในการ ออกต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์วะลาบุดดามินอิสติซานินวาลิดัยนในการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ที่เป็นฮุกมฟารดูกิฟายะห์ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขออนุญาตต่อบิดามารดา ส่วนการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ที่เป็นบทบัญญัติทุกคนจะต้องต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ไม่จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตต่อบิดามารดานั่นคือความเห็นของบรรดานักวิชาการ วันนี้ถือเป็น หะดีษที่มาบ่งบอกถึงการอะไร การเอาใจใส่ในเรื่องของบิดามารดาเพราะการที่เรานั้นประพฤติปฏิบัติ กับบิดามารดานั้นทำให้อัลลอฮ์ทรงอะไรพอพระทัย เมื่อบิดามารดานั้นพอใจแก่เราอัลลอฮ์ก็ทรงพอใจแก่เราและเมื่อบิดามารดานั้นได้กิ้วโกรธอันเนื่องมาจากการประพฤติปฏิบัติของเราอัลลอฮ์ก็จะกิ้วโกรธอันเนื่องมาจากการที่เรานั้นประพฤติปฏิบัติต่อบิดามารดาดังนั้นถือเป็นมารยาทหนึ่งที่มาบ่มเพาะสำหรับทุกคนที่จะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของบิดามารดาถ้าหากว่าเขาทั้งสองยังมีชีวิตอยู่จะต้องอะไรปรนนิบัติ เลี้ยงดู ช่วยเหลือทุกวิถีทางที่มีความสามารถ เพื่อที่จะให้เขาทั้งสองนั้นได้มีชีวิตอยู่เหมือนกับที่เขานั้นได้ชุบเลี้ยงเราตั้งแต่ยังวัยเยาว์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษ ที่บรรดานักวิชาการมองว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นคุณลักษณะหนึ่งของอิสลามที่อิสลามนั้นส่งเสริมและใครก็ตามที่ไม่ปรนนิบัติบิดามารดาถือว่ามารยาทของเขานั้นขัดต่อหลักการศาสนาอิสลาม วันนี้ มาเถิดมาสู่การ เรียนรู้และนำไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและเด็กกำพร้าได้อะไรได้ให้สิทธิซึ่งกันและกันก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่19ด้วยกับหนังสือในเรื่องของมารยาทก็ปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์